สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวพามาชมสวนของพี่แบงค์นะคะ เดี๋ยวพี่แบงค์แนะนำป้าแมวเลยว่าต้นไหนที่จะขายมั่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นต้นนี้ก่อนนะครับ
จ้ะ ต้นไหนคะ
นี่ต้นนี้
จ้ะ
ต้นนี้ชื่อว่ามิ่งมงคลนะครับ
ค่ะมิ่งมงคลไทยใช่ไหม
ของไทยแท้เลยนะครับ
จ้า
นี่ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะทุกกระถางไหมคะนี่
ทุกกระถางนะครับนี่
นี่นะคะท่านผู้ชมมิ่งมงคลไทยแท้สวยมากเลยค่ะ
นี่ครับ มิ่งมงคล
ค่ะน้องแบงค์ต่อไปเลย
อ่าต่อไปครับ ต้นนี้หลวงราชเสน่หานะครับต้นนี้ก็ปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับทุกทุกกระถางเลยใช่ครับ
ค่ะ จ้ะ ทุกกระถางนะท่านผู้ชมค่ะนี่นะป้าแมวซูมให้ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะมิ่งมงคลไทยคู่กับหลวงราชเสน่หาเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะต่อไปค่ะน้องแบงค์
ต่อไปอันนี้เป็นจอมทัพนะครับ
ค่ะ
ต้นนี้อยู่ที่สองร้อยบาทครับ ไซส์นี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
จ้ะ แล้วไซส์สองใบนั่นคืออะไรคะ
สองใบสีกาญจนาภิเษกครับ ต้นนี้ไว้เก็บไว้ตั้งแม่ครับ
อืม <laughs> จ้ะอ่ะค่ะต่อไปเลยค่ะแล้วอะไรคะเนี่ยสองกระถางไม่ขายเหรอคะ
เหมือนเตือนตาเตือนใจครับ อันนี้แบ่งขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม จ้ะเหมือนเตือนตาเตือนใจนะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
สองร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
จ้ะต่อไปค่ะพระพันวษาเท่าไหร่คะ
พระพันวษาอยู่ที่ อ่า ร้อยห้าสิบบาทพอครับโอ้
อือหือวันนี้น้องแบงค์ปล่อยสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมค่ะถูกมากๆต่อไปเพชรพันล้านค่ะ
เพชรพันล้านอยู่ที่แปดสิบบาทครับถึงหนึ่งร้อยนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้องถามก่อนนะคะเพชรพันล้านแปดสิบกับหนึ่งร้อยบาทนะต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปอ่ะนางกิรินีครับต้นนี้ครับ
ค่ะ
นางกิรินีต้นนี้ปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
เนี่ยโอ้โหถูกมากท่านผู้ชมค่ะ
ถูก
เดี๋ยวป้าแมวจะเอฟก่อนไหมเนี่ยสองร้อยห้าสิบนะคะอ้าวปล่อยให้ท่านผู้ชมต้นนู้นค่ะสูงสูงนางกิรินี
อ๋อ สูงสูงก็นางกิรินีเหมือนกันครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้อยู่ที่สามร้อยบาทครับต้นนี้
ค่ะแล้วลูกแล้วลูกน้อยๆนั่นคืออะไร
ลูกน้อยเป็นขุนศรีโคจคงครับ
เท่าไหร่คะ
ขุนศรีโคจคงไซส์นี้เอ่อต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะขายเนี่ยจะต้องคัดไม้ให้ลูกค้า เพราะว่า
ค่ะ
บางต้นใบเหลืองนะครับ
อืมอืม
อันนี้ส่วนมากก็จะปล่อยต้นที่แข็งแรงแล้วนะครับประมาณนี้
จ้า จ้า
ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้าแล้วป้าแมวเห็นมีจันขาวด้วยนะปล่อยไหมคะ
จันขาวแล้วจันขาวยังไม่ได้ปล่อยเลยครับ
<laughs> จ้าอ่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ
อันนี้เป็น ต้นนี้เป็นลูกไม้กายครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ต้นนี้อยู่ที่แปดสิบบาทครับ
จ้าโอ้โหวันนี้น้องแบงค์ปล่อยเซลล์แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะรีบมาเนาะเอาเล็กๆน้อยๆที่สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
แปดสิบบาท อันนี้เป็นไก่ทองครับไก่ทองประเสริฐต้นนี้กลายนะครับ
เนอะ
ไก่ทองประเสริฐกลายนะครับ
จ้า
ต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้า จ้า
แล้วก็อันนี้เป็นพันวังครับ
ค่ะ
พันวังต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับต้นนี้
นี่ท่านผู้ชมค่ะโอ้โหใส่ป้าแมวต้องเอฟหมดตู้แน่ๆเลยอะป้าแมวไม่เอฟนะคะปล่อยให้ลูกค้ามารู้จักกับพี่แบงค์เนาะค่ะพันพุทราต้นนี้หรือพระนครคะสวยๆอย่างนี้ค่ะ
ต้นนี้เป็นพระพันวษาครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้เอ่อต้นนี้เก็บไว้ตั้งแม่ครับ เหลือต้นเดียวแล้วใช่ครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะแล้วตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ต้นนี้เรือนหลวงครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นเรือนหลวงอยู่ร้อยห้าสิบบาท
แต่แล้วนางกิรินีต้นใหญ่นี่ขายไหมหรือตั้งแม่
ตั้งแม่ครับต้นนั้น
โอเคค่ะแล้วมาต้นนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
อ่าด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ อยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นเลย
ท่านผู้ชมค่ะอันนี้ป้าแมวอ่าแนะนำนะคะลูกไม้เนี่ยเขาเป็นเหมือนไก่
ใช่ครับ เป็นการผสมเกสร
เหมือนไก่มงคล มันสวยมากค่ะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ สวยนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาททุกต้นเลยเหรอน้องแบงค์
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะ
สูงมากนะครับ
อืมนี่เนาะ สวยๆเลยค่ะอ่ะต่อมาเลยค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นม่านนางพิมพ์ครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ม่านนางพิมพ์ต้นนั้นใบเดียวยังไม่ได้ปล่อยครับ
จ้ะ
แล้วก็มีไก่ครับ ไก่ตัวงามครับอยู่ที่หนึ่งหนึ่งร้อยถึงไอ้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ ได้ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็ต้นนี้นางเลไลนะครับ เป็นบอนเป็นบอนเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
นางเลไล
เท่าไหร่คะ
ต้นนั้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะ
ต้นแม่สวยมาก
พระปางโพยภัยแล้วคะ
พระบางโพยพายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทหมดเลยครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆอันนี้ละคะเรียกว่าอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นบอนนอกนะต้องบอกก่อนนะครับอันนี้
ค่ะ
ได้มามงกุฎเพชรอะครับตอนนั้น
อืมเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ไม่เพราะไม่ได้ปล่อยครับตัวนี้เพราะว่าเป็นบอนนอกใช่
เอาเก็บเนาะ จ้ะ อ้าวแล้วต้นนี้ล่ะคะสวยๆนี่
ต้นนี้ก็เป็นมิ่ง
มิ่งมงคลไทย
ของนอกครับตัวนี้
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ไม่ได้ปล่อย ถ้าเป็นบอนนอกก็จะไม่ได้ปล่อยครับ
จ้ะ อืมจะเก็บเลยเนาะ
จะเก็บเลย เก็บไปดูความแตกต่างระหว่างบอนไทยกับบอนนอกนะครับ
จ้ะ ใช่อ่ะแล้วนางวาลีแล้วคะ
นางวารีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะแล้ว
ต้นใหญ่มากเลยครับ
ใช่สูงสูงสวยด้วยร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ร้อยสิบบาท
ค่ะแล้วต่อมาไก่ราชาวดีค่ะ
อันนี้เป็น
ไม่เป็นไรค่ะ อืม
อันนี้เป็นลูกไม้ครับต้นนี้
เออเหรอเหมือนไก่ราชาวดีเลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ เหมือนไก่ราชาวดี
แต่ว่าป้าแมวฟันธงว่าไก่ราชาวดีขายเท่าไหร่คะ
ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะนี่นะคะป้าแมวฟันธงเลยนะคะว่าเป็นไก่ราชาวดีนะ ค่ะ
ได้มานานแล้ว
แล้วอันนี้ล่ะคะน้องแบงค์
อันนี้เป็นพระอ่าหาดสเดชะครับ
ค่ะ
หาดสเดชะอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะท่านผู้ชม ต่อมานี่ล่ะคะ
อันนี้บอลเลมอนนะครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ
อยู่ที่สองร้อยบาทครับ
แล้วเพชรพันล้านฟอร์มสวยๆนะคะ
ต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะแล้ว
พร้อมสวยๆอันนู้นพันวังครับ
อันนู้นแดงๆนะคะ ขายไหมคะ
ต้นนั้นลูกค้าจองนะครับ
ลูกค้าจองแล้วเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นเนาะ
ใช่ครับ
มัน stop ตรงไหน
ก็เดินไปเลยครับ ถ้าจะตอบต้นครับ
นี่เนาะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ทุกต้นเลยนะครับ
ค่ะ
แต่บางต้นก็มีชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นดาวเคียงดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่น้องแบงค์พาชมสวนนะคะท่านผู้ชม
ครับ อันนี้เป็นลูกไม้
นี่นะคะเดี๋ยวน้องแบงค์ก็มีโอกาสเขาก็จะแบ่งแต่ตัวนี้เหมือนไก่ฟลอริดานะคะน้องแบงค์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่เป็นลูกไม้ครับ เป็นลูกไม้ผสมระหว่างเกสรตัวผู้เป็นไก่ครับ
ค่ะ อืมแล้วพวกนี้ขายไหมคะเนี่ย
ต้นนี้ไม่ได้ขายครับเป็นลูกไม้
ไม่ขายค่ะ มาด้านนี้นะท่านผู้ชมค่ะน้องแบงค์พาชมเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยค่ะน้องแบงค์นี่ต้นอะไรคะเนี่ยมีกาบด้วย
อันนี้ได้มาในรุ่งทวีคูณครับ
อืมสวยมากเลย
มีกาบเป็นบอนกาบแข้งครับ สวยมากนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมสวยมากค่ะ
อันนี้เป็นเพชรพันล้านนะครับ เพชรพันล้านเนี่ยตอนกัดกัดสีนะครับ
จ้า
อันนี้ จะอยู่ในตู้นะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้
อืมใช่
จะมีแบบนอกตู้ด้วยครับป้าแมว
ค่ะอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยสวยจัง
อันนี้เป็นเอ่อรวยล้นฟ้าครับ
ของไทยเราเนาะ
ครับ
เอ๊แต่ว่าไก่น้องแบงค์นี่มันน่าสนน่าซื้อจังเลยเนี่ยมันไก่ตัวงามมันกัดสีมากค่ะท่านผู้ชมขายยังไงคะในแบบเนี้ย
กัดสีสวย
ขายเท่าไหร่คะน้องแบงค์ถามจริงขายท่านผู้ชมหน่อยท่านผู้ชมขาดูดูดู
ก็ <laughs> ต้นนี้นะครับ
ดูดูดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมขา
ครับ ขายสามร้อยครับ
อือหือท่านผู้ชมขานี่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  เห็นไหมคะซูมซูมซูมให้ดู
ลูกเขาเต็มมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่สวยมากนะคะท่านผู้ชม
เนี่ยครับ ก็จะมีนู่นใหญ่กว่าหน่อย
อืมนี่นะคะ
อันนี้ก็จะเก็บตั้งแม่
ใช่ใช่นี่นี่แม่เขามันกัดสีแปลกกว่าบ้านอื่นๆที่ป้าแมวไปทำมานะท่านผู้ชมขานี่นะคะ นี่ต้นนี้ก็มีนะเนี่ยน้องแบงค์ขายเท่าไหร่อย่างนั้นอ่ะ
เป็นลูกไม้ผสมครับ
แต่
ก็ขายอยู่ร้อยห้าสิบครับตัวนี้
แต่แต่เรียกว่าไก่นะเรียกไก่นะน้องแบงค์ไม่ใช่ว่าไก่เนี่ยสวยมากเนี่ยประทับใจจริงๆเลย นี่
ผมก็ทำลูกไม้ไว้
เนาะ
หลายๆใช่ครับทำจำนวน
รอจำนวนใช่ไหม แล้วอันนี้ขายไหมคะเนี่ยป้าแมวก็แอบมองเรื่อยๆเลย
<laughs> ต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทครับ
อืมนี่ค่ะคุณผู้ชม
สวย
ลูกไม้ด่างเนาะ
ใช่ครับ
ป้าแมวพาดูสวนน้องแบงค์สวยๆอืมมีลูกหรือยังคะแบ่งไหม
อันนี้เป็นนางเสือดาวครับ หมดไปแล้วครับลูก
หมดไปแล้วเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
ยังไม่ได้ผ่าหัวเลย
จ้ะ
ไม่กล้าผ่าเพราะว่าน้องสวยมาก อันนี้เป็นสีเบญจรงค์ไทยครับ
ค่ะ
ลักษณะสีเบญจรงค์ไทยก็ก็มีหูใต้ใบครับนี่ครับ
อืมนี่นะคะสีเบญจรงค์ไทยเราเนาะ
นะครับ มีหูใต้ใบ
ค่ะ
ใบแดงๆแบบนี้นะครับ
ตอนที่เขายังไม่ยังไม่มีหูใต้ใบนี่เราจะสังเกตยังไงคะน้องแบงค์
โอ้สังเกตยากมากเลยครับ
เนาะมันเหมือนฟกหลงเหมือนไอ้นั่นไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเหมือนฮกหลงเลยแต่ใบน้องก็จะหนา
อืม ใช่ใบเขาจะหนากว่าแล้วหูเขาจะชิดกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นหงเหินครับ
จ้ะหงเหินค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูตู้นู้นต่อค่ะปรมัตนะคะท่านผู้ชม
ขาวมากครับปรมัตถ์
นี่นะคะท่านผู้ชม
เห็นน้องขาวแบบนี้น้องแข็งแรงมากนะครับ
ท่าน ท่านผู้ชม ป้าแมวเคยขายแบบนี้นะคะใบขาวสะดือแดงท่านผู้ชมจำได้ไหมคะเป็นลูกไม้
ใช่
เขาอาจจะชื่อปรมัตก็ได้เพราะป้าแมวเคยขายไปแค่ร้อยกว่าบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะในเรื่องจริงป้าแมวขายไปใบจะขาวนะคะท่านผู้ชมแล้วเขาจะมีสีจุดแบบนี้เลยเนาะแต่สะดือเขาจะแดงนะคะที่ป้าแมวขายอาจจะได้ปรมัตไปแล้วก็ได้ท่านผู้ชมอ่ะ
ใช่ครับนี่ ใช่
<laughs> ค่ะ
อันนั้นมงคลทรัพย์ครับ
มงคลทรัพย์เนาะ
ไม้ขาวเหมือนกันครับ
ค่ะสวยมากเลย
อันนี้ขุมทองครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะครับ พระโมคคัลลานะ
อืม พระโมคคัลลานะนะคะ
ใช่ครับ
โอ้สวยแบบนี้ครับป้าแมวมีต้นนึงน้อยๆอยู่ <laughs> แต่เป็นเป็นบอนกาบไหม
ครับ บอนกาครับ
จ้ะของป้าแมวก็มีต้นหนึ่ง
อันนี้เป็นสกานิมิตครับ
จ้ะ ต่อไปเลยค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็น
พริกเกลือ
พริกกับเกลือครับ
สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวจะให้พริกกับเกลือก็คือแผงมาจากพระนไอ้ มวลมวลสวรรค์ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เขียวเนาะ
นู่นน่ะสวยๆนะอะไรคะ
อันนี้ต้นนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับแต่สวยมากครับ
สวยมาก แล้วตู้นู้นมีอะไรขายไหมน้องแบงค์ค่ะไปเลย
มีมี อันนี้เป็นบอน
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้
บอนที่เก็บสะสม
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมดูชายชนน้องแบงค์สิคะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ แดงหมดเลยค่ะ
ชายชน
สวยๆ
ฟอร์มกอครับ
อืมขายไหมฟอร์มกรนี้ขายไหม
ขายครับ ฟอร์มกอไม่ได้ขายครับ
<laughs>
เอาไว้หน่อครับ
นี่นะคะนางรากสดค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเนาะ แล้วพวกนี้ล่ะคะขายไหม
ครับ ขายครับ อยู่
ต้นเท่าไหร่เอ่ย
ต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะ
เป็นบางต้นครับ
อืมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวสต็อปก่อน
นี่
อ่า ต่อไปเลยค่ะน้องแบงค์ขายไหนคะ
กับ อ่าที่ขายก็จะแบ่งแบ่งปรมัตถ์ขายครับ
นี่ไงเห็นไหม
แล้วแต่ไซส์นะครับ
ป้าแมวว่าแล้วปรมัตต้องมีจริงๆด้วย เท่าไหร่คะ แล้วแต่ไซส์
<laughs> แล้วแต่ไซส์ครับ
อ่าไซส์เล็กๆค่ะ ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กๆก็ไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทครับที่ขายไป
ๆจ้ะ
นี่นะครับ
อืม
ปรมัตถ์ขายไม่ทันเลยครับ เพราะว่าใช่ครับลูกค้า
ใช่ไหม สวยมากปรมัตนะคะท่านผู้ชม
ซื้อไปเยอะเลย
แต่ป้าแมวคิดว่าท่านผู้ชมได้ปรมัตป้าแมวไปแน่นอนร้อยห้าสิบบาท
ครับ
<laughs> แล้วอันนี้ชื่ออะไรคะน้องแบงค์
ตอนนี้ที่ได้มาเป็นดวงอัมพรครับ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้ว
ไม่มั่นใจเนาะค่ะต่อไปเลยค่ะ
ใช่
ชายชนไม่ป้ายขายไหมเอ่ย
ใช่ชน ก็ก็จะแบ่งต้นนี้ครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ป้ายแล้วนะครับ
ป้ายแล้วเท่าไหร่คะ
นี่นี่ครับป้ายแล้ว
อืม
อยู่ที่ประมาณสามร้อยครับ
จ้ะสามร้อยบาทนะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกเอ่ยน้องแบงค์แนะนำได้นะ ที่จะขายขายให้ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
อาจะแบ่งสีมหาโพธิ์ครับ
จ้ะสีมหาโพธิ์เท่าไหร่คะ
นี่ครับ อยู่ที่สามร้อยบาทครับ
จ้ะสามร้อยบาทเนาะ
เดี๋ยวจะให้ดูต้นแม่ครับ
ค่ะไปค่ะ
ต้นแม่อยู่ฝั่งนู้นครับ
ไปเลยค่ะท่านผู้ชม อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมที่ถามหาสีมหาโพธิ์เขามีหูใต้ใบใช่ไหม
สวยมากครับ ต้องรอดู <laughs> อ่ามีหูใต้ใบด้วยครับ
มีป่ะ นี่เนี่ยมีหูใต้ใบนะคะ สีมหาโพธิ์เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ปล่อยเท่าไหร่คะสีมหาโพธิ์
สามร้อยบาทครับ
ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เนาะป้าแมวพาดู
นี่เป็นเมืองใหม่นะครับ
เมืองใหม่นะท่านผู้ชมนี่คือต้นแม่เมืองใหม่นะคะ ที่ป้าแมวบอกขายไปเนาะสวยๆเมืองใหม่เท่าไหร่คะน้องแบงค์
ต้นนี้เป็นใต้แม่พันธุ์ครับ
แม่มันไม่มีลูกใช่ไหม
ยังไม่มีลูกนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วบอลม่วงแล้วคะขายได้เท่าไหร่คะ
ม่วงมงคลไม่ได้ขายครับตั้งแม่
ไม่ไม่ได้ขายตังแม่เนาะ
ใช่ครับ บางต้นถ้าเกิดใคร ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรมาได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์น้องแบงค์ไว้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะคะ
ครับ
เดี๋ยวติดต่อน้องแบงค์ได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์น้องแบงค์ไว้ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ